สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์แว้นแว้นนะครับผมเซิร์ฟจะเป็นแนวลากหัวนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทนะครับ จะเป็นกล่อง สิบ กล่องนะครับผมไปจนถึงเซตพันเป็น ยู อาร์ เลยนะครับ ส่วนตัวละครเนี่ยจะมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ จะมีตัว สามร้อย กับตัว ห้าร้อย นะครับผมเป็นในโปรโมชั่นนะ และส่วนเติมสะสมอะไรพวกนี้ก็จะได้เป็นพวก วี พี นะครับตามนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่ วี พี หนึ่ง นะครับไปจนถึง วี พี เอ่อ สิบ เลยนะครับ เติม หกพัน บาทนะครับ ส่วนพวกเติมสะสมอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างอยู่นะ เป็นพวกปืน เป็นพวกตัวละครสั่งทำ สามพัน ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะ พวกยศดาวยศหน้าชื่ออะไรอย่างงี้นะครับผม ประมาณนี้ และส่วนที่ใครตามผมมานะครับ ก็จะได้รับเป็นโปรโมชั่น สามร้อย หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับผม แล้วก็ในส่วน เอ่อ ไอเทม ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ฟาร์มหรือเปล่า เออ ใช่ใช่ใช่ ไอเทมฟาร์มนะครับ ก็จะเป็นของตามนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ กล่องเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะ ผมเปิดไปสักพักแล้วแหละก็ได้เป็นพวก S นะ กว่าจะเปิดก็ สี่สิบ กล่องนะ ได้หัว S แล้วก็ตัว S มาอย่างละอันนะครับ เดี๋ยวผมเอาเก็บคลังไปนะ มาเปิดเปิดนิดๆหน่อยๆนะครับ ลอง rate ลอง rate เฉยๆนะ ปึ๊บปึ๊บ สักนิดอีกสักหน่อย เอ่อ พวก B เหรอ B นี่ไม่น่าแรงเท่าไหร่ปะน่าจะต้องเป็น A นะ อันนี้กล่องโปรโมชั่นเก่าหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ หัวนี้ถึงเท่าไหร่ เก้าห้า เดี๋ยวเราต้องดู ห้าสิบ นะครับ ว่าถึงเท่าไหร่นะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นกล่องเก่าหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะครับ กล่องเก่า ผมว่า เออ กล่องใหม่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอดูนี้ ปึ๊บ ร้อยหกสิบ หัวนี่จะอยู่ที่ เก้า เอ้า ก็หัวนี่นี่หว่า หัวห้าสิบที่เราเปิดได้นะ นี่กล่องใหม่อะไรเนาะ แต่เราเปิดได้ S ด้วยนะครับ โอเค โอ้ จำไม่ได้แล้วว่ะ ยากแล้ว ยากแล้ว ปึ๊บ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  โอเค S ได้ยากมากนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับกล่องนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันนะครับ มาได้งานอ่ะ ได้งานอ่ะ แต่คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ เอ้า ทำไมอาซึนะไป มี มีชื่อสีด้วยวะ ผิดคนนะตอนนี้ เธอเธอ อันนี้มีนัว อันนี้มีนัว อ๋อสองคนเหรอ จะไหวหรือเปล่า เออ แล้วก็คนมันประมาณนี้นะ เพราะว่าเพิ่งเปิดเลยนะครับ ก็คนก็ยังไม่มีนะ เฮ้ย ตีไหมเพื่อน ก็มีงานตีอ่ะคนเนี้ย เออ มีตี้มาค่อยอุ่นใจหน่อย บวกกับอาสึนะ ตัวปลอม ขออนุญาตอ้อมหลังเลย ปึ๊บ มา อ้าวแตกห้าสิบสวยเพื่อน แตกสวยคนละเซตนี้เออคิดถูกอะเนี่ย ที่ตี้นะครับไม่งั้นไม่ไหวนะ แต่มาตั้งชื่อเหมือนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มามาลอกกันก็ไม่ได้นะ แต่ผมว่าตอนนี้ใครที่มีร้านโลโก้นะครับ เป็นโลโก้ของรับทำโลโก้อะไรเงี้ยก็ทักผมมาได้นะ ผมอยากเปลี่ยนโลโก้ชื่อช่องนะ เฮ้ย เปลี่ยนโลโก้ช่องนะครับ ตอนนี้โลโก้ช่องไม่เหมือน Free Fire จัดละ <laughs> ผมเพิ่งสังเกตนะ อ่า ห้าสิบมันเบื่อแล้วอย่างนี้ งานนี้ต้องมีร้อยห้าสิบแล้วแหละ ใช่ไหมล่ะ งานเนี้ย ร้อยสิบมางานมันเกิดนะ มาดิ ขออนุญาตเล่นเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ วิ่งงานร้อยห้าสิบ มาเว้ย ไหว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  ปึ๊บ เล่นร้อยห้าสิบนะเพื่อน ระวังด้วย เต๊ดขึ้นแล้ว งานนี้มีนัว ตก ตายแล้ว เพื่อนกูจะตายไปเนี่ย มาเพื่อน ขออนุญาตดักหัวเลย ลองตายนะครับ อ้อมหลังแม่งดีป่าวะ โอ้โหแต่เขามีดาวมีเต็มระบบเลยอะ เดี๋ยวเพื่อนแตกแน่ แตกนี่ฮึบ เก็บใส่เพื่อนเก็บใส่ งานนี้ต้องมีเก็บใส่ ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เก็บด้วย เฮ้ยเพื่อนไม่เก็บกูไปเก็บก่อนแล้วกัน งานนี้ ฮึบ เอ็ดแตก เจอแบบลากทุกเมตร มา เห็นไหมเอ้ยติดเลยอ่ะ ใครไม่วัดอาสนาวัดเองเว้ย อย่างเงี้ยตายดิ อย่างงี้ก็ตายดิเก็บเลยเพื่อนเก็บเลย เออ นี่ก็ตายดิจิ้มลิ้มใช่ปะอ่านว่าอะไรวะล่อที่จิ๋ม <laughs> ใช่จิ้มลิ้ม อันนี้มีตายบอกเลย มาอย่างนี้ก็หวานดิ หวานหมู ปึ๊บ ให้เพื่อนวัดไปนะครับเพื่อนไหวไหวชิว ใช่ไหมเพื่อน ปึ๊บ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  ก็ต้องดูโอนะไม่งั้นไม่ไหว อดีตลงไปไอ้ฆ่ามันอสุนะตัวปลอม เฮ้ยอสุนะตัวปลอมอยู่ไหนวะ ลูกเม็ดอะ อสุนะตัวปลอม อย่าหนีนะ ไปเอาหลังก็ได้เว้ย เอาไอ้ไอ้ไอ้จิ้มลิ้มก่อน ครับ ไหวจิ้มลิ้มตาย ไอ้จิ้มลิ้มตายก็เหลือแต่ไอ้เสือตัวปลอม ให้ทุกเม็ด เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะไม่สวนเลยวะ เฮ้ยอสุนะสวนทุกเม็ดนะเว้ย เฮ้ยไม่สวนเลยเหรอ อสุนะเขาสวนนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งอะ เราอยู่หนึ่งหนึ่งแล้วนะเออ อสุนะเขาสวนนะ เฮ้ยผมยังไม่ติด ไหนแล้ววะ เฮ้ยต้องสวนแล้วแหละไอ้หนุ่ม นั่นแหละเพื่อนเข้าหลังอุ้ยแม็กหมด โอ้อะไรวะกำลังนัวเลยแม่งแม็กหมดเฉย โอ้ถ้าคนเยอะกว่านี้ผมว่านัวว่ะแต่นี่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับอย่าไปซีเรียสนะ ไปไหมเพื่อนไหวเพื่อนไหว เอาเพื่อนเก็บเซตก่อนก็ได้นะ ร้อยสิบ อย่างนี้มีงานตายนะ เพื่อนไปไหนวะ มันวัดหน้าโซนอ่ะถอยมาดิเพื่อน งานถอยงานถอย งานถอยเอ้า เพื่อนกู งานถอยอย่างนี้ ไอ้จิ้มไอ้จิ้มลิ้มไอ้จิ้มลิ้ม นี่ต้องมีงานเดินมา อุ้ย มาดิล็อกเลยอ่ะ โอ้ นี่แหละอาสนะ อาสนะต้องเดินแล้วเดินเกมแล้วแหละ เพื่อนไม่ไม่เก็บร้อยห้าสิบเลยนะประเด็นนะ มันจะมีเติมไหมเนี่ย มาดิ เพื่อนกูมาจัด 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 แล้วกูปั๊มวัด ปั๊มวัดแบบสุดปั๊มวัดแบบสุด เพื่อนเราไปเลยสองเซตผมให้ เพราะผมมาเซตเดียวก็พอ <laughs> หัวเราะแบบชั่วร้าย เอ้ยอะไรวะเนี่ยมัน ช่างง่ายจัง เฮ้ยมันพูดอะไรอ่ะผมไม่ได้เปิดไมค์เนี่ยเดี๋ยวไปเปิดไมค์ก่อนแล้วกัน งานนี้มีสองเอสไม่เล่นสองเอสเฉย เนี่ยเขาเรียกว่าไต่ไปทีระดับเว้ยมา ว่าสักพักอ่ะ ยู อาร์ มาแน่อะจากทรงอ่ะ ไม่เป็นไร เราไหว เฮ้ยเพิ่มเพิ่ม ลองเพื่อน มันมาแน่ เจ็บมานะเจ็บมานะ โอ้ยงานนี้ งานนี้มีวัด เฮ้ยทำไมยิงไม่เข้าอ่ะเฮ้ยยิงไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่เข้าเฮ้ย โอ้ยงานนี้มีทุกเม็ด แตกสวยเพื่อนเก็บ เชี่ยยิงไม่เข้าว่าแล้วไอสัตว์แอดมิน เปิดก๊อต เฮ้ยเอ้ยรอดที่จิ๋มไอ้จิ้มลิ้มอ่ะ ร้อยเอสแอกไอแตกว่าอยู่ให้ใส่ทุกเม็ด ทำไมยิงไม่เข้า งงเลย แอดมิน ใช่วะเมื่อกี้ผมยิงเข้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มองไม่เห็น ว่าแต่ได้มันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าแอดมิน จะทำอย่างนี้นะครับ ผมไปเชล เว้ย เอ้าเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ก็แปลกๆก็แปลกๆเออหายตัวได้เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ยเอายูอาร์มาตบ แอดมินหายตัว ก็แปลกๆแล้วว่าโดนกูโดนเกรียนชัวร์ กูโดนเกรียนชัวร์ ดูท่าตัวอะไรวะดูทำตัว ไอ้เหี้ยหายตัวได้ ว่างงอ่ะงานเนี้ย
ผิดพลาดนิดนึงครับพี่ โทษทีครับ
เฮ้ยสวยครับ อาเหรอ ยูอาร์โดนพันไปเอ้าหนีไปไหนอ่ะ รอเพื่อนปะวะ ว่างานนี้มีนัวแน่นอน โดดมา โดดไหม เอ้ยกลัว กลัวกลัว ปิดเลยอะ เพื่อนเข้าหลังให้กูเร็วเพื่อน สวย ต่อเลยยูอาร์ต่อเลย อยู่ไหนวะ หาย งานนี้ ยู อาร์ แตก งานนี้ งานนี้มีแตก โอ้ ยี่ยังไม่เข้าเลยนี่หว่า มาดิ เซตนี้ก็ไหวอ่ะ บอกเลย ไม่ถึงขั้น ยู อาร์ นะครับ ผมบอกเลย เซตนี้มีหนาว <laughs> อย่างรั่วเลย เก็บเซตดิเพื่อน ไปที่นี้ก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย ดูจากทรงอ่ะ สองทำปะเนี่ย หรือตัวสามร้อยปะ ตัวแจกกันเนี่ยตัวเนี้ย ใช่ปะ งานนี้มีฮา ไปไหนแล้ววะ ขึ้นมา โอ้โห โดนล่อทุกเม็ดอย่างงี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว เฮ้ย ต้องรอเพื่อนนะครับ ถ้าจะรวบ งั้นบอกไหวเด้อ เฮ้ยเพื่อน อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเพื่อน อุ้ยทุกเม็ดแล้วน่ะ มุดตึบอ่ะ บอกเลย อะไรว่ายิงตัวนึงให้เจ็บ อุ้ย อย่าหนี เฮ้ย ไม่ตาย โอ้ ไม่ตาย ไอ้จิ้มลิ้มยิงเพื่อนกู มาดิ ขออนุญาตตั้ง ขออนุญาตตั้งโล่ ขออนุญาตตั้งโล่ ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปดิ เออ ยิงเพื่อนกูเหรอ ไอ้จิ้มลิ้ม ไอ้จิ้มลิ้ม มาสองตัวขึ้นมาแน่ เฮ้ย ไอ้จิ้มลิ้มเอ้ย เฮ้ย เพื่อนโดน เพื่อน ที่นี่ใครเนี่ย เฮ้ย แตกยากจังวะ ไม่เป็นไร เราเพื่อนมาก่อนแล้วกัน มาตึบ ปึ๊บ ลองเพื่อน แบงให้ สวยเพื่อนแตกไอ้เหี้ยนั่นไปไหน เฮ้ยมันถึกยังอะ งานนี้มีแตก เฮ้ย กูไม่ใช่อ่ะ ไปเก็บห้าร้อยไปเพื่อน เพราะงานนี้มีแตก วัดไหมวัดไหม วัดไหม เฮ้ยหลังเข้าโอ้น้ำวิ่งหมด <laughs> เดี๋ยวเล่น ยู อาร์ เลยนะครับผมไปกูไม่ไหวแล้ว ยู อาร์ ว้า บอกเลยยังไงก็ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเพื่อนรัก ผมมาแล้วเพื่อน มา ไอ้นั่นไปไหนวะ ยังไงก็ได้ ยังไงก็ได้อยู่แล้วยังไม่โดน แตก เก็บไปเพื่อน ขอไปรวบ ขอไปรวบไปนี่ก่อน เฮ้ย นี่งานนี้ เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยงานมืดแล้วเนี่ย อุ้ยถึงอยู่นะเนี่ย ขึ้นเดี๋ยวเพื่อนไป โอ้ปล่อยเพื่อนเก็บไปแล้วกันนะครับห้าร้อย เรา ยู อาร์ เลย เจ็ดพัน นี่แหละเซตที่จริงใจเว้ย บอกเลยแต่มันขึ้นมาเร็ว ปึ๊บ อยู่ไหน อยู่ไหนอย่าเปิด อย่าเปิดเดฟมานะ ปล่อยไปเพื่อน ถ้าเรายิงเข้ามาสามวะเอ้าเพื่อนต้องขี้ อุ้ย มาดิลากหัวไปเหมือนกัน โอ้ยปืนมันลั่นเร็วอยู่นี่ว่า โอ้โหเอ็ดวิน ไม่เอาทรงกูเลยโอ้เอ้ยเปิดเดฟเฮ้ย เอ็ดวินกูเปิดเดฟอย่างเดียวเลย เอ็ดวินกูจะเปิดเดฟอย่างเดียวเลยเฮีย อุ้ยมีงานมืดนะน่ะ ไอ้มันจริงกูจังเลยวะ งานนี้มีเฮ แตกสวยพันแตก แตกหมดไอ้สัส สวยเพื่อนพันแตกเป็นไงล่ะกูบอกแล้ว เนี่ยมีงาน ยู อาร์ เพื่อนโอ้โหฮ่าฮ่าฮ่า ยู อาร์ แตกไปแอชมิน มีอีกไหมมีอีกไหมถ้ามีอีกก็เอามา ถ้ามีอีกมีหรือเปล่า งานนี้เพื่อนเราแม่งสุดจริง อ่ะมีดาวเนี่ย โอ้เขาหมดแล้วนะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับใครที่ชอบเซิร์ฟแนวนี้นะครับก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะหายตัวไปแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย